ยำเส้นแก้วค่ะ อันดับแรกเรามาหั่นมะเขือเทศไว้นะคะ ตามด้วยหอมชีค่ะ ตามด้วยแครอท คะน้า เห็ดเข็มทอง พริกสด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมารวนหมูสับค่ะ ตามด้วยลวกเส้นแก้วไว้เลยค่ะ ลวกไม่ต้องนานนะคะ ลวกเห็ดเข็มทองต่อเลยนะคะ ลวกคะน้า ลวกเสร็จแล้วก็พักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ปรุงน้ำยำต่อเลยค่ะ ใส่พริกซอย น้ำมะนาว ความเปรี้ยวตามใจชอบนะคะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ตามด้วยผงชูรส น้ำปลา เติมรสดีนิดหน่อย เพื่อรสชาติกลมกล่อม แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ คะน้า แครอท มะเขือเทศ ต่อไปก็ใส่เส้นแก้วลงไปเลยค่ะ และใส่ผักชีค่ะ คนให้น้ำยำเข้ากับเส้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยำเส้นแก้ว อร่อย กรุบกรอบค่ะ